สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับบอลศิริศักดิ์ เหลมนาพงเทพจากทาง เดวา เนเชอรัล นะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศผลรางวัลนะครับของกิจกรรม แจก GTX 650 จากการโพสต์คลิปต่างๆนะครับ โดยทางเราได้แบ่งการจับรางวัลออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ 1. คลิปที่มีผู้ไลค์มากที่สุด 30% แรก 2. คลิปที่มีผู้ไลค์อีก 70% ที่เหลือ 3. คลิปที่โดนใจผู้บริหารของทาง เดวา เนเชอรัล มากที่สุด โดยรวมทั้งหมดเป็นรางวัล 3 รางวัลด้วยกันนะครับ ซึ่งรายชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม และจำนวนคนกดไลค์ณวันที่ 31 มีนาคม 2557 มีดังต่อไปนี้นะครับ ทางเราได้แบ่งกลุ่มการจับฉลากนะครับ เป็นทั้งหมด 2 กลุ่มตามที่ได้เรียนไปนะครับ ดังที่ปรากฏในหน้าจอท่านในขณะนี้ครับ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ มีทั้งหมด 32 ท่านด้วยกัน โดยที่รายชื่อนะครับจะอยู่ในมือผมแล้ว แต่ว่าทางเรานะครับได้คัดแยก ชื่อที่เป็นเจ้าของคลิปที่ผู้บริหารทาง เดวา เนเชอรัล ชอบที่สุดนะครับ ออกไปแล้ว 1 ชื่อ เพราะฉะนั้น รายชื่อที่อยู่ในแก้วในมือผมเนี่ยจะมีทั้งหมด 31 ชื่อด้วยกันครับ เรามาเริ่มจับฉลากกันเลยดีกว่าครับ โดยที่ผมจะทำการโชว์รายชื่อนะครับ จากในแก้วที่เป็น 30% แรกนะครับ นี่คือชื่อผู้ที่มีคนกดไลค์ 30% แรกนะครับ ไปนะครับ จะเป็นชื่อของ 70% ที่เหลือนะครับ ให้ดูนะครับว่าจะมีทุกชื่อรายชื่อครบถ้วนเลยนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นครบทั้งหมด แต่ว่าก็ของทางเราก็ได้ขึ้นรายชื่อไปนะครับ ตามที่ได้ปรากฏ ในภาพ นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการม้วนฉลาก นะครับ ก็คือผมจะเริ่มม้วนฉลากไปเลย เอาละครับ หลังจากที่ม้วนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาเริ่มจับฉลากกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ 30% แรกนะครับผม เขย่าก่อน เอาละครับ จะเป็นใครเอ่ย ที่จะได้ GTX 650 ตัวแรกของเราไปนะครับ นี่นะครับ ชื่อของผู้ที่ได้ GTX 650 ตัวแรก เอาละครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น 70% ที่เหลือ ในกลุ่มนี้นะครับ ใครจะได้ไป ครับ นี่นะครับ คือ user นี้นะครับ และต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลที่ผู้บริหารทาง Devas Natural นะครับชื่นชอบในคลิปนั้นนะครับ ซึ่ง จากที่เราได้คัดเลือกมานะครับ ผู้บริหารชื่นชอบคลิปของ user นี้มากที่สุดครับผม นะครับ นี่นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้ง 3 ท่านนี้ด้วยนะครับที่ได้รางวัลจากทาง Devas Natural ไปนะครับนั่นคือการ์ดจอ GTX 650 นั่นเองนะฮะก็สำหรับทั้ง 3 ท่านนี้นะครับก็รบกวนติดต่อกลับมาทางFacebook FanPage ของทาง Devas Natural ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำการจัดส่งรางวัลหรือว่านัดแนะในการส่งรางวัลในต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกับทาง Devas Natural นะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับกิจกรรมดีๆของทาง Devas Natural ก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของเรานะครับหรือว่าสมาคมคอมไทยระดับโลกนะครับรับรองครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆออกมาอยู่ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆครั้งหน้าครับสวัสดีครับ